เครื่องชงกาแฟ 1 หัวชง Slayer Steam Single งาน Handcraft จาก Seattle USA อยู่กับเมธพาดาครับ เครื่องหน้าตาโฉบเฉี่ยวแบบนี้ สเปคเขาเนี่ยจัดเต็มอัดแน่นมามากเลยนะครับ เพื่อนๆที่รู้จัก Slayer อยู่แล้วนะ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดี ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ Specialty ไซส์เล็กไซส์กลางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้าง boiler เขาเนี่ยจะเป็น Dual Boiler ขนาด 2.4 ลิตร ตัว Steam Boiler แล้วก็ 0.9 ลิตรที่หัวชง ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านหลังมุมนี้นะครับ ปั๊มโรตารี่ชงกาแฟต่อเนื่องสบายๆ ยาวๆ ตัวเนี้ยจะมี 2 ระบบนะ แบบเติมน้ำแท้งน้ำเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับถอดคานออกมาครับเติมน้ำตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นระบบต่อตรงก็ได้ ด้านบนจะเป็นหน้าจอจะแสดงผลตอนที่เรากดสกัดจะเป็น shot timer ให้แยกเป็น 3 ส่วนเลย เวลาในการ pre-brew เวลาการสกัดจริง แล้วก็มีช่วง ramp down ด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง 3 step ทำงานยังไง บอกถึงอุณหภูมิการชงนะปัจจุบัน ซึ่งเครื่องตัวนี้ควบคุมอุณหภูมิผ่านระบบ PID control ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยทีเดียว สามารถตั้งอุณหภูมิชงได้ด้วย แล้วก็ตั้งแรงดัน steam ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แรงดันแรงเหมือนเครื่อง 2 หัวชง ได้สูงสุด 1.6 บาร์เลยก้าน steam กับน้ำร้อนนะครับ ปัดลงกับปัดขึ้นก้านน้ำร้อนวิธีทำงาน อันนี้เป็น manual นะครับ เอาลง แล้วก็ขึ้นหยุดเอง แล้วก็จะมี 2 step สำหรับ auto นะครับที่ตั้งไว้ ขึ้น 1 ครั้งเป็นโดส1แล้วก็ขึ้น 2 ครั้งตึ๊ดๆอย่างนี้เป็นโดส2ส่วนก้าน steam เนี่ยมันจะมี purge ก็คือไล่ไอ้น้ำปัดขึ้น ส่วนทำงานจริงก็คือปัดลง การสกัดนะครับจะมี 2 โหมด manual กับ auto ตัว manual เนี่ยจะมี 3 step นะครับ อันนี้คือปิดนะ แล้วก็ step ที่ pre-brew นะครับอยู่ตรงกลาง เครื่องจะปล่อยแรงดันต่ำฉีดที่ผงกาแฟเรา เราต้องการสกัดจริงนะครับ ปัดสุดเครื่องก็จะอัดแรงดันเต็มเข้ามาสกัดกาแฟเราเลย ซึ่งเวลาก็จะแยกกัน ถ้าเกิดเราต้องการ ramp down คือสกัดแรงดันต่ำเราสามารถกลับมาที่ตรงกลางก่อนที่จะตัดจบอีกทีหนึ่งได้ ก็ลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลย แล้วถ้าเกิดเราชิมช็อตที่ชอบแล้วเนี่ยเราสามารถ save โปรไฟล์ที่เราเล่นไปเมื่อกี้มาเป็นตัว auto ของเราได้ด้วย ตัวนี้จะมีบอกเป็นแรงดันสกัดนะครับแรงดันที่เราชงกาแฟ ส่วนแรงดัน steam เนี่ยจะโชว์ที่หน้าจอ ตัวนี้จะมี shot mirror ด้วยนะ เวลาเราต้องการดูอะไหล่ของเรานะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้ตอนที่ทำความสะอาดหัวครุบของเราก็ทำงานได้ง่ายขึ้น เริ่มจากหน้าจอตัวนี้เราสามารถปรับอะไรได้บ้าง ตัวหน้าจอจะโชว์การแสดงผล 3 ค่าก่อน ก็จะมีเวลาการสกัดอุณหภูมิปัจจุบัน แล้วก็แรงดัน steam ที่ตั้งปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราหมุนไปก็จะมี save last shot ก็คือเมื่อกี้ที่เล่นกันนะสามารถ save เป็น auto ได้ ตั้งอุณหภูมิชงก็ตั้งได้กดเข้าไป ผมว่ารุ่นนี้เป็น Slayer ที่หน้าจอเล่นง่ายมากๆเลย ต่ำสุดได้ 60 องศาเซลเซียสเลยนะครับ แล้วก็สูงสุดได้ 110 องศา แต่เราอยู่ตรงค่ากลางๆแล้วกันนะครับ ก็คือ 93 ระบบ Cleaning Auto Back Flush จะมี 2 step ถ้าเราต้องการแบบเร็วๆ เขาก็จะร่นเวลาการล้างให้ แต่ถ้าเกิดเล่นแบบ full clean เลย ถ้ามีเวลาก็สามารถที่จะล้าง step ที่จำนวนครั้งที่มากขึ้นได้ Manager Menu นะครับ ก็จะสามารถตั้งปริมาณน้ำได้ในก้านน้ำร้อน มี 2 step นะ เวลาปัดขึ้น 1 ครั้งก็จะเป็นโดส1นะครับ ปัดขึ้น 2 ครั้งก็จะเป็นโดส2นะครับ สามารถตั้งปริมาณน้ำได้ 2 ค่าเลยนะครับ อุณหภูมิหน่วยเป็นฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียสก็ได้ แรงดันก้าน steam นะครับ สูงสุด 1.6 บาร์ ต่ำสุด 0.6 บาร์ ก็อันนี้เราเอาแรงสุดเลยแล้วกัน จะได้เห็นนะตอนที่ลองเล่นกัน แสงหน้าจอนะครับ Auto Purge อันนี้ผมชอบมาก ถ้าเกิดเราเข้าโหมด auto มันจะมีการไล่คราบหลังจากชงนะ เขาจะมี Auto Purge ให้ด้วยนะครับ อันนี้ตั้งไว้ 2 วิ มันตั้งได้ด้วยนะว่าจะให้เขาไล่น้ำออกกี่วิก่อนที่จะชงอีกแก้วต่อไปนะครับ แต่ว่าจะใช้คู่กับโหมด auto เท่านั้นนะ เวลาเราชงเสร็จเนาะสำหรับโหมด auto ของเราเนี่ย ออกมาเนี่ย แล้วเราปิด มันจะ auto purge เองครับ ไล่คราบกาแฟเก่า วิธีการไปโหมด auto หรือ manual ก็เข้าที่โปรแกรมโหมด select นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น auto นะครับถึงจะใช้ร่วมกับ auto purge ได้ แล้วก็จะมี shot count นะครับ นับจำนวนช็อตให้เราด้วยทั้ง manual แล้วก็ auto นับจำนวนครั้งที่เรากดน้ำร้อนให้ด้วย แล้วก็มี saving mode นะครับ รอนานเท่าไหร่ ตัดอุณหภูมิหม้อต้มเหลืออุณหภูมิต่ำ 60-70 องศาเพื่อที่จะประหยัดพลังงาน เวลาเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็เราสามารถที่จะปัดตรงนี้ไปกลับ1ทีเพื่อที่จะกลับเข้าสู่โหมดทำงานเดี๋ยวลองกดเป็น manual ให้ดูนะครับขั้นตอนแรกถ้าเกิดเราต้องการ P นะครับ เราก็ปัดไปตรงกลางนะครับสมมติผมต้องการ P 5 วินะ3สังเกตว่าแรงดันจะค่อนข้างต่ำเลยหรือถ้าไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ตอนเราสกัดจริงนะครับ ปัดสุดครับแรงดันก็จะเข้ามาเต็มเลยทีนี้ เดี๋ยวสักถึง 30 กรัม ผมจะตัดแรงดันต่ำนะครับ เพื่อที่จะให้เขาขมน้อยลงสัก 10 กรัมสุดท้ายเนาะก็ 40 ตัดจบนะครับ เรียบร้อย เวลาทั้งหมดอยู่ที่ 29 วิ ทีนี้ถ้าเราชิมแล้วอร่อยเนี่ยมันสามารถที่จะไป save ได้นะครับกดตรงนี้เลย save last shot แล้วก็เขาจะให้ calibrate ด้วยว่าที่เรากดมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยช็อตมันอยู่ที่กี่กรัมนะครับ เพื่อที่จะเกิดความแม่นยำที่สูงขึ้นเท่านี้เอง เรียบร้อย แล้วก็ปัดแบบนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่ให้เขากลับมาโหมดทำงาน ทีนี้เวลาเราจะเรียกใช้เราต้องไปโหมด auto ครับ ไปที่โหมด auto เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ลองโหมด auto ดีกว่า ทีนี้เราก็ปัดครั้งเดียวเลยนะครับ เขาก็จะ ชงตาม step ที่เราตั้งไว้เลยนะครับแรงดันต่ำ5วิ เราก็อัดปุ๊บขึ้นละนะครับ step เดียวกับเมื่อกี้เลย เรียบร้อย ครับเวลาทุกอย่างเท่าเดิมหมดนะครับ weight ตั้งไว้ 41 เนาะถ้าเกิดมันเหลื่อมอย่างนี้ ครั้งแรกคือ Slayer เขาพยายามที่จะทำให้มันโปรแกรมมาเป๊ะมากที่สุด โดยที่ถ้าเราใช้กาแฟตัวเดิมจะต้องเป๊ะบวกลบน้อยที่สุดนะครับเขาก็เลยทำ calibration mode มาให้ด้วยนะครับเนี่ยเราต้องมากดนะครับว่าช็อตเมื่อกี้ที่เราสกัดออกมามันออกมาจริงเท่าไหร่ เราตั้งไว้ 41 กรัมเนาะทีนี้ถ้ามันออกมาจริง 49 เนี่ย เรากดว่าเนี่ยเราบอกเครื่องว่าเราตั้งไว้ 41 แต่มันออกมา 49 นะ เครื่องจะจูนให้เรานะครับในช็อตถัดไป อีกทีหนึ่งครับ เป๊ะเลย ตั้ง 41 ออก 41 เพียงเท่านี้ทุกช็อตของเรารสชาติจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว ทีนี้การ set up auto เนี่ยมันเซตได้ 2 แบบครับ อันนี้คือแบบแรกที่เซตได้เนาะเราเล่นแบบ manual ไปก่อนเจอช็อตที่ใช่แล้ว แล้วก็ให้เขา save last shot แต่อีกแบบหนึ่งเนี่ยคือเรากดเข้าไปที่การตั้งพารามิเตอร์เลยครับ ก็คือกดไปที่โหมด ตรงพารามิเตอร์ตรงนี้ แล้วเราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยครับว่า Pre-brew เราอยากจะเปลี่ยนเป็นกี่วิ เสร็จแล้วตอนสกัดจริงเนี่ยอยากจะให้ยิวน้ำออกมากี่กรัมนะครับโพสก็คือช่วงการสกัดตอนท้ายแรงดันต่ำอยากจะให้ออกมาอีกกี่กรัม เรามาเปลี่ยน ละเอียดได้ 3 แบบอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะ การตั้ง auto อีกแบบหนึ่งทำยังไง โดยที่ผมจะสกัดเป็นเปลี่ยนเป็น ristretto ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะชงทดลองก้าน steam ด้วยทำเป็นลาเต้ร้อน Pre-brew 6 วิ brewing จริง ผมจะทำให้เหลือแค่ 15 กรัม ครับแล้วก็ post ramp down อีก 5 กรัม ครับรวมกันเป็น 20 กรัม เดี๋ยวมาดูว่ามันจะแม่นไหมนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบบนี้แล้ว ปึ๊บ สกัดเลย auto แม่นอยู่นะครับ 19.8 กรัม โอ้โห แม่นมาก ลอง steam ดู ผมว่า spin ง่ายเลยนะ แล้วก็ก้านดูไม่ฟูด้วย ชิมหน่อยครับ คือมีความเข้มข้นในระดับริสโต้เลยครับ แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตเลย รสชาติที่ออกมาจาก Slayer ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Steam Single หรือว่าตัว Espresso เนี่ยจะรู้สึกว่าความขมอ่ะเขาน้อยมากเลย ทั้งๆที่ใช้กาแฟ Medium Dark นะ ถ้าเป็นเครื่องระบบอื่นๆจะรู้สึกว่ามันจะมีความขมท้ายมาเยอะกว่านี้ อาจจะเป็นเรื่องของการ ramp up ramp down ของเขานะครับ ระบบการที่ค่อยๆไล่ pressure ขึ้น แล้วก็เราสามารถเล่นโปรไฟล์ในการ drop pressure ลงตอนท้ายเพื่อให้ลดความขมได้นะครับ ก็จะได้ทั้งความ smooth ความหวานเนาะ ส่วนการ steam นมเมื่อกี้รู้สึกว่าค่อนข้างง่ายเลยนะปรับตัวง่ายมาก เราสามารถที่จะเบากว่านี้ได้ด้วยนะ เมื่อกี้ผมลอง 1.6 บาร์ แรงแต่ไม่ฟู่ แล้วก็ความร้อนเกิดกำลังดีไม่เร็วไป ทำงานง่ายนะครับ ได้นมที่ค่อนข้างเนียนนะครับ เป็น microfoam Slayer Steam Single ราคาอยู่ที่ 350,000 บาท เป็นราคาเครื่องเดี่ยวนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาไปจับคู่เครื่องบดหรือเครื่องปั่นเนี่ย เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษ ทักมาได้เลยนะครับที่ Line @Coffman Coffee